สวัสดีทุกคน โอ้มาดูซินี่คือเราเจออะไร โอ้โห นี่คือกล่องของเล่นนะฮะ ว้าวโอ้โหไม้ก็เต็มไปหมดเลยดูสิ เฮ้ นี่ดูที่มันมีอะไรบ้าง โอ้ย นี่เจ้ากิ้งก่า โอ้ my god กิ้งก่า นี่ โอเคโยนลงน้ำไปเลยกิ้งก่า โอ้ย เจ้าแกะ เฮ้ยลา เจ้าลา โอ้ลงน้ำ นี่มีไข่ด้วย ไข่อะไรไม่รู้ ไข่ไก่นะ นี่ ว้าว มีเป็ดด้วย เจ้าเป็ดน้อย โอ้โห ducks โห มีปลา fish โอ้โห เจ้าปลา นี่ เฮ้ย กุ้ง โอ้โห สวยงามเลยทุกคน มีกุ้งด้วย เจ้ากุ้ง crayfish ว้าว ดูสิ ว้าว เราเจออะไร โอ้โห นี่มีงูด้วยทุกคน ว้าว พระเจ้าจอร์จมีงูสองตัว โอ้โหเฮ้ย เจ้างู งูเขียวนะ โอเค นี่คือเจ้างูเขียว โอ้โห เจ้ากบเคโล ว้าว กบน้อย นี่ลงน้ำไปเลย เฮ้ย มีตัวใหญ่ด้วย โอ้โห my god นี่ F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  เอาเอาว้าว กบตัวใหญ่ลงไป เฮ้ นี่มีแมลง โอ้โห เจ้าแมลง นี่ อ่า เฮ้ย มีปูด้วยทุกคน สุดยอดเลยนี่ดิ ปู โอ้โห เต็มไปหมดเลย นี่มีปลาหมึกด้วย เจ้าปลาหมึกทะเล โอ้โห มีอะไรอีก นี่เจ้ากระต่าย rabbits วู้ฮู้กระต่ายน้อย เย้ เจ้ากระต่าย เย้ มีรถด้วยทุกคน มีมอเตอร์ไซค์เสือ tiger ว้าว โอ้โห เฮ้ย โอ้โหล่วงไปแล้วทุกคน ว้าว แอนโอ้โห นี่สุดยอด ว้าว เย้ มีปลาเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่เจ้าปลา โอ้โห นี่คืออะไร โอ้โห มีรถถังด้วย พระเจ้าจอร์จ นี่บิ๊ก บิ๊กตัวมาหรือเปล่าวะ โอ้โห รถถัง โอ้คันใหญ่มากเลยทุกคน นี่เจ้ารถถัง ยิงไหนดูดิ โอ้โห มีไฟด้วยนะ นี่ มันมีไฟด้วยนะ แต่มันไม่มีเสียง นี่มันกระพริบได้ มันต้องมีรีโมทบังคับนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีรีโมท โอเค เราปิดไว้ก่อน เรามาดูข้างใน เฮ้ย นี่ปลาโลมา ตัวใหญ่ พระเจ้าจอร์จนี่คือเจ้าปลาโลมา นี่มีอุปกรณ์ตักด้วย เอ็กเอ็กเอ็กนี่ไงเราเจอแล้วแม่ไก่ เจ้าไก่แล้วก็นี่มีไข่ของเขาด้วย หนึ่งฟอง ว้าวเจ้าแม่ไก่หวงไข่ ไอ้ดูสิมีอะไรอีกโอ้โหมีไก่ตัวผู้ด้วย เอกเอกเอกโอ้ว้าวเอาลงน้ำดีกว่านะฮะทุกคน จับลงน้ำให้หมดเลยนี่ นี่เจ้ากุ้ง เล็ก โอ้นี่เจ้ากิ้งก่า เอาลงน้ำให้หมดเลย เจ้า แมวเหมียวโอ้โหนี่แมวน่ารัก เจ้าแมวตัวเล็ก นี่ ว้าวเฮ้ยปลาดาวเจ้าปลาเป็นปลาดาวนะ วู้ปลาหมึก โอเคนี่คือเจ้าปลาดาวสีส้ม ว้าว โอเค ก็เฮ้ยมีกบเคโลอีกแล้ว เจ้ากบเคโลตัวจิ๋ว โอเคทุกคนนี่มีที่ตักด้วย โอ้โหมันมีที่ตักปลาด้วยนะ นี่โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย